จริงๆความปลอดภัยนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากนะปัจจุบันนี้เด็กเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อเนี่ยลดลงเยอะมาก ปรากฏว่าความ ไม่ปลอดภัยเนี่ยกลายเป็นสาเหตุนำการเสียชีวิตของเด็กปฐมวัยเลยทีเดียวนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการนอน เด็กเนี่ยควรจะถูกจับนอนในท่านอนหงาย นะฮะหัวอาจจะแบนแต่ว่าหลังขวบหนึ่งเนี่ยมันจะกลับมาทุยเหมือนเดิมได้นะฮะ แต่ถ้าจับนอนคว่ำเนี่ยมันจะกดทับ ใบหน้าแล้วก็ปากจมูกทำให้ขาดอากาศได้มีหลายคนเสียชีวิตไปนะโดยยิ่งเด็กใน4 เดือนแรกนะ การนอนที่เหมาะสมเนี่ยจะต้องนอนห่างกัน1ช่วงแขน1พลิกตัวของคุณแม่นะหรือว่าจับเด็กนอนอยู่บนเบาะฟูกที่มีความสูงขึ้นมาระดับหนึ่งนะอาจจะสักประมาณ2นิ้วนะอันนี้เพื่อให้พ่อแม่เวลานอนทับไปตอนกลางคืนเนี่ยรู้สึกความต่างระดับมันจะทำให้ตัวเองตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ทับลูกนะแต่ก็ต้องรักษาระยะห่างประมาณ1ช่วงแขนอยู่ดีนะครับ นี่ก็เป็นใหญ่ๆของเรื่องการนอน ประเด็นที่2ก็คือว่าเรื่องของการอุ้ม เวลาอุ้มลูกเนี่ยเขาถึงให้อุ้มเอาหัวพิงตัวนะโดยเฉพาะยิ่งใน6 เดือนแรกนะฮะเอาหัวพิงตัวนะถ้าจะเขย่าเขย่าได้แค่ก้นนะโดยที่หัวเด็กพิงอยู่ที่ตัวเราแต่เมื่อไหร่เรายกเด็กหัวลอยมาก็จะเป็นอันตราย ทันทีเลยนะฮะ เด็กแรกเกิดเนี่ยฮะเวลาต้องเดินทาง ไม่มีวัยไหนเลย ที่จะนั่งรถโดยไม่ต้องใช้คาร์ซีทได้นะฮะการใช้คาร์ซีทเนี่ยถือว่าหรือที่นั่งนิรภัยของเด็กเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการลดความเสี่ยงเช่นรถวิ่งมา60 กิโลเมตรเปลี่ยนเป็นศูนย์คนก็จะเคลื่อนที่ต่อไปในความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พ่อแม่ที่อุ้มลูกกอดไว้ไม่มีทางเอาตัวเด็กอยู่ดังนั้นการยึดตัวเด็กนะฮะก็เหมือนยึดตัวผู้ใหญ่ไว้นะเพื่อไม่ให้เคลื่อนที่ไปเมื่อรถเปลี่ยนแปลงความเร็ว เด็กเมื่อถึงวัยที่อยากรู้อยากเห็นนะฮะตั้งแต่4 เดือน นะเขาเริ่มกำมือของเขา และสำรวจตัวเองด้วยการเอามือเข้าปากนะฮะอมนิ้วซะเลยนะฮะ6 เดือนก็คว้าแย่งดึง เพื่อการเรียนรู้ของตัวของเขาเอง เด็กเหล่านี้เนี่ยเป็นธรรมชาติของสมองนะที่จะต้องเริ่มออกจากตัวเองแล้วก็เริ่มสนใจสิ่งแวดล้อมจะเห็นว่าเขาเริ่มหันหาเสียงเริ่มมองตามของต่างๆเริ่มไขว่คว้านะเด็กที่ถูกสนับสนุนให้สำรวจสิ่งรอบตัวก็จะเกิดทักษะการเรียนรู้เกิดความฉลาดนะฮะมากขึ้นแล้วก็เกิดความสามารถที่จะเรียนรู้ขั้นสูงในอนาคตต่อไปได้ ดังนั้นจุดสมดุลของการส่งเสริมการเรียนรู้นะ กับความปลอดภัยก็คือการจัด สิ่งแวดล้อมโดยสิ่งแวดล้อมนั้น ถูกคัดสรรมาแล้วว่ามีความปลอดภัยนะ
สิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยภายในบ้านนะครับพูดกันถึงเรื่องของประตูก่อนเลยก็ได้ประตูเนี่ยอันตรายที่จะเกิดจากประตูเนี่ยก็จะมีการหนีบนิ้วของเด็กๆเราก็อาจจะใส่ในเรื่องด้านของที่กันหนีบไว้ อันนี้ก็จะช่วยได้ว่าประตูที่เปิดบ่อยๆเนี่ยเด็กๆก็จะไม่ต้องเสี่ยงที่จะโดนหนีบนิ้ว ต่อไปเราก็มาดูที่ห้องนั่งเล่นแล้วกันครับ ห้องนั่งเล่นเนี่ยอันตรายเลยก็จะมีพวกตามขอบโต๊ะขอบตู้ครับเพราะว่าเวลาเด็กๆวิ่งเนี่ยก็อาจจะไปชนหรือว่าไปเกี่ยวไปขูดได้ร่างกายเด็กก็อาจจะเกิดแผลได้คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะใช้เป็นที่กันมุมนะครับมาติดได้หรืออาจจะทำเองก็ได้ครับจากฟองน้ำเนี่ยครับ แล้วก็ตัดตามมุมแล้วติดกาวสองหน้าติดตามมุมได้ครับแล้วก็พวกตู้หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่สูงๆใหญ่ๆนะครับ ก็ อาจจะมีการยึดติดไว้บ้างครับ กับผนังหรือว่าโครงสร้างบ้านที่แข็งแรงเพื่อเวลาเด็กวิ่งเล่นเนี่ยครับแล้วก็มาโหนหรือว่าดึงนะครับไม่ให้ตู้หรือเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆล้มทับเด็กๆได้
อีกประการหนึ่งก็คือไม่ว่าจะจัดสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะฮะ ก็ตามแต่เด็ก6 ขวบแรกเนี่ยผู้ดูแลเด็กก็ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่ดีนะในการที่จะ ทั้งสองด้านเลยกระตุ้น ความสนใจในการเรียนรู้ของเด็กนะรวมทั้งดูแลความปลอดภัยให้กับตัวเด็ก
ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ค่อยๆเปิดใจครับค่อยๆเรียนรู้ร่วมกันค่อยๆลงไปร่วมสนุกกับ เด็กๆของเราว่าเขามีจินตนาการขนาดไหนแล้ว เขามีความอยากรู้อยากเห็นเขามีความร่าเริงสดใสตรงไหนเนี่ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ค่อยๆลงไปร่วมเล่นลงไปนั่งเล่นกับเขาแล้วก็เข้าไปอยู่ในโลกของเขาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะเข้าใจในส่วนมุมของลูกว่าเอ๊ะทำไมลูกเราถึงอยากจะไปเล่นทำไมลูกเราถึงซนจังถ้าเราไปห้ามเขาเนี่ยจินตนาการเขาก็จะถูกปิดกั้นครับเราเนี่ยก็เป็นผู้ปกครองเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะคอยส่งเสริมส่วนไหนที่มันอันตรายหรือว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนมีหน้าที่ช่วยสอนช่วยดูแลครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติตามพัฒนาการเลยครับก็ไม่ต้องกังวลครับคุณพ่อคุณแม่